ขับอีกแล้วมานี่เบิง้งเนาะพี่น้องมานี่มารถจกคาเนาะเอาออกกับไปได้เนาะเบิง้งทางนี่อันนี้อ่าเรียกซูฟเฟอร์มานะอันนี้คาแท้คาวาเนาะเบิง้งเอาจะเอาออกไปไปนี่เมื่อความสามารถแล้วอันนั้นยกขึ้นกับโบขึ้นเนาะเพราะว่ามันติดที่ดินลายที่ดินทมลายกว่าเสร็จยังได้ก็บ่าได้อันนี้ขอเซนซูฟเฟอร์ไมมาซูฟเฟอร์ไม,มสีฟเฮดท่ๆเบิ้งเนาะ เอาเนาะนี่ก็มาบ่งไอ้นองซูเฟอร์มาเนาะเซรอจ่างไดเนาะสิออกแบบใดทำพิเทนอย่างไดาะว่าดินมันตันเนาะยกนั่นกับบุคืนเนาะเรแ้งัดจ้รนะมา ดูซูเฟอร์ที่ทำงานนะเบิ้งวันเสียเอาออกได้ออบ่ปีนก็เข้านะเบิง้งนำกะเข้ามัดสำนั่นแหละตอนในเครื่องเละเต็มเลยนำามันก็เล็บเลอกนะมันจะเข้าเครื่องเลย นมันจะเข้าเนี่ยเร็ว